อารติไม่ยินดีละ
ไม่ยินดี
อารติไม่ดี
ไม่
ไม่ดีพูดจาไม่เข้าหู
อารติไม่ยินดีพูดจาไม่เข้าหู
ก็พูดไม่เข้าหูเริ่มไม่ยินดีแล้ว
ค่ะ
เงียบไปก่อน สองหน้าเงาหน้างองอนละ
หน้างอน
หน้าเงาหน้างอเป็นไหม
ค่ะใช่
งอ หน้างองอนละไม่พูดละ ไม่พูดละ นี่มันละเอียดสมมติว่าพวกเราอยู่แค่เนี้ย
ครับ
หน้าเงาหน้างอแล้วพัฒนามากกว่านั้นก็เริ่มบ่นละ
บน
เริ่มบ่น เริ่มบ่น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 จนน่ารำคาญเนาะ บ่นบ่นไม่พอต่อไปเริ่มว่าละ
เริ่มตอบโต้
ว่า เริ่มว่า
แสดงออกมาข้างนอกเลย
สวน
เริ่มว่า
ทำนาโดยไม่มีข้าวกิน
ว่าแล้วไม่ไฟ
ค่ะ
ทีนี้เริ่มด่าละ
เริ่มด่า
อ๋อ
ว่ากระดาคนละอย่างกัน
ว่าธรรมดานะ
แต่ด่านี่
ด่าละ ด่า
แรง
คำหยาบ
เริ่มด่า รู้ด่าถึงบุพการีแล้วใช่ไหม
โอ้
หยาบๆเนี่ย
พูดคำหยาบ
หยาบหยาบสุดท้ายก็ต่อไปก็คือ เรามีลูกสมัยก่อนโยมมีลูกใช่ไหม ลูกไม่เชื่อต้องหาไม้แล้วเนี่ย
โอ้โห
อาวุธ แต่ว่าอาวุธสังเกตในเขา อาวุธก็ตั้งครู จะตีครูจะยิงนะไปลูกนี้ครูยิงเนาะ อยู่ยิง แล้วก็ไม่ถูกเพราะ เดี๋ยวไม่มาเริ่มตีถ้าเป็นลูกก็ตีให้เกิดแผลเล็กแผล ใหญ่แผลเล็กแผลน้อยนะ
ครับ
สุดท้ายตีมันไม่ฟังตีขาหักเลย
โอ้โห
ตีขาหักแขนหักนะ
แรงขึ้น
ไม่พอนี่ตีจนตายเลยนะ
อ๋อ
โอ้โห
นี่พัฒนาเรื่อยๆนะ
อ๋อ
พอเตียนใจยังไม่น้ำใจ ฆ่าตัวตาย
โอ
นี่แรงที่สุด้สังเกตที่เขามีปัญหา
โอ้เรื่องความโกรธนี่แหละค่ะ
สามีภรรยา 13 ข้อขั้นตอนมันเริ่มจาก ใจไม่พอใจละอารติมีพระเจ้านะ
อารติ
อารติ
ของพระเจ้าไม่พอทำไมหรอของพระเจ้า
ครับ
เขาเท่าว่าความโกรธมีตั้ง13 ขั้นตอนเริ่มจากน้อยๆก่อตัวเล็กๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น แต่ถ้าสามารถที่จะสกัดตั้งไง ไม่พอใจเลยตรวจสอบหาเหตุทำให้ไม่พอใจเป็นกิเลสเราเปล่า เขาทำไม่ได้ดังใจเราต้องตรวจ เราก็ไปคิดมากไปมึง อยากให้ทุกคนเหมือนเราเป็นไม่ได้เราก็วางจบ ตัดไฟแต่ต้นลมจบเลย
ค่ะ
เป็นไหมต้องฝึก เริ่มตั้งหน้าเงาหน้างอมันจะง่ายรีบกัดแต่ถ้าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงด่านี่
ถ้า
ยาก
มันออกมาทางปากออกกินออก
ใช่
ถ้าออกมาทางอารมณ์ออกจาก
ใช่ใช่ใช่ต้อง
เหวี่ยงแล้วนะคะ
ตรวจตั้งแต่เริ่มไม่พอใจคุยกันดีๆ
ค่ะ
ทำไมคุณทำอย่างนี้พูดดีๆ พูดภาษาดอกไม้
ค่ะ
สาวดอกไม้ เหมือนกันน่ะ ทั้ง โสคุณก็เหมือนกันบางทีเราก็มีนะอารมณ์เนาะเราถามเหตุผลกันดีๆอยู่กันเป็นมิตร
ค่ะ
อย่าทะเลาะเบาะแว้งก็ดูตัวอย่างสังคมนี่ที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันมันไม่ดีนะถ้าเรามีความขัดแย้งกันมีความทุกข์ไง เราเป็นมิตรกันดีกว่า ใจทุกคน ให้ได้ดังใจเราไม่มีหรอก
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่ได้ใจเราเองเนี่ยจะให้ดังใจเรามันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
เราจะทำนะ
ที่ ตั้งใจไป กินอย่างหนึ่งไปถึงไปสั่งอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ดังใจหรอก
เวลามันก็เปลี่ยนแป๊บเดียวก็เปลี่ยนละใจ
เมื่อแต่มาเนี่ยตั้งใจจะมาพักอ่ะโทรศัพท์มา
<laughs> เนาะ
ไป มันก็ได้ดังใจนะ